สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่า ทุกท่านรู้จัก ลูกตำลึงไหมคะ นี่ค่ะ ลูกตำลึง เนี่ยลูกตำลึง เดี๋ยวดิฉันจะเก็บลูกตำลึงนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอแกง ลูกตำลึงค่ะ แกงคั่วลูกตำลึง เดี๋ยวจะแกงขั้นตอนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บนี่ นี่มีเยอะเลย ลูกก็ ทั้งอ่อนทั้งแก่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ นำเสนอเมนูบ้านๆนะ เมนูบ้านๆเมนูแกงคั่วลูกตำลึง นะ เดี๋ยวเราจะแกงกับอะไรเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็มาล้างน้ำก่อน ลูกมันก็จะมีทั้งลูกค่อนข้างแก่กับลูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างให้สะอาดเดี๋ยวเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงดูกันนะคะ เยอะเลย คิดว่าน่าจะสองโลประมาณนั้นเลยค่ะ เยอะจริงๆ นี่ดิฉันล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแกงกันค่ะทำอย่างไร นะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้หลังจากที่ดิฉันเอาเอ่อลูกตำลึงไปล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เราก็เอาลูกตำลึงเนี่ยค่ะ มาบุบด้วยครกค่ะ นี่ค่ะ ใช้สากบุบ นี่ค่ะ ใช้สากบุบพอพอแตกนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ ในภาชนะที่เราใส่น้ำเกลือแช่ไว้ อันนี้เราแช่ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาขยำ เพราะว่าไอตัวตำลึงเนี่ยจะมีความขมมากๆเลย โดยเฉพาะถ้า ลูกตำลึงลูกไหนที่ มีไส้สีแดงข้างในเนี่ยค่ะ นะ มันจะทำให้ขม เราต้องมาบีบเอาไส้ข้างในออก ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนนี้ดิฉันก็จะเอาลูกตำลึงเนี่ยมาบุบ ด้วยสากอันนี้ใส่ครกเนี่ยบุบทีละลูกสองลูก พอบุบแต่ไม่ละเอียดนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ แช่น้ำเกลือไว้ นะ นี่ค่ะ ซึ่งขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะเยินเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปแกงเลย สมัยก่อนดิฉันใช้หั่นเอาค่ะ ใช้หั่นเอา นะ เราก็ลองมาทำแบบนี้ดู แบบนี้ก็น่าจะอร่อยนะคะ แต่ความขมนี้เราต้องรีดความขมออกให้หมดค่ะ วิธีขั้นแรกก็เหมือนที่ดิฉันบอกไป เราใส่เกลือนี้เป็นน้ำเกลือค่ะนะ เดี๋ยวแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาบีบ แล้วล้างน้ำหลายๆน้ำนะ ก่อนก่อนจะแกงเดี๋ยวทำยังไงต่อมาดูกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะบุบไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนนี้ดิฉันก็สงจากที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ ดิฉันต้มน้ำให้เดือดค่ะ ขั้นตอนนี้ดิฉันจะลวกค่ะ เอาไป ลวกแบบค่อนข้างจะลวกนานนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ความขมมันออก นะ จากตัวลูกตำลึงอะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ต้มไปเลยค่ะ เหมือนกับ เหมือนกับขี้เหล็กอะเวลาเราเก็บยอดขี้เหล็กมาเนี่ย เราจะให้มัน ให้มันไม่ขมเราก็ต้องมาต้มแบบนี้ค่ะ ต้มน้ำขมออก ดิฉันจะต้มค่ะ จะต้มสัก ลองดูสักน้ำหนึ่งก่อนว่ามันยังขมอยู่ไหมนะคะ อันนี้ดิฉันก็เพิ่งทำแบบนี้ครั้งแรกค่ะ ทุกครั้งดิฉันจะหั่นเป็นนิ้วเล็กๆค่ะ อันนั้น มันจะขมน้อยกว่า แต่ทีนี้ลองดูแบบนี้ลองแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้มสักพักหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรา ต้ม ลูกตำลึงอะค่ะ ต้มลูกตำลึงไปสองน้ำค่ะ ความขมก็ลดลงน้ำที่ออกมาเป็นน้ำขมๆเราก็เททิ้งไป ล้างให้สะอาดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะ นี่ค่ะลูกตำลึง ตอนนี้ความขมเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ ทีนี้วันนี้เครื่องปรุงที่เราจะใช้นะคะ เราก็ เอาของที่บ้านที่มีอยู่นี่แหละค่ะ นะมีกุ้งสดนะคะ มีอยู่สี่ห้าตัวกุ้งสดที่เราใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ปลากระป๋องไปด้วยนะคะ ส่วนเครื่องแกงดิฉันปนระหว่างเครื่องแกงภาคกลางกับเครื่องแกงปักใต้ เครื่องแกงภาคกลางดิฉันดิฉันใช้สองช้อนโต๊ะ เครื่องแกงปักใต้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ กะทิเราเตรียมไว้สองกล่อง มีดอกเกลือหนึ่งช้อนชา และก็น้ำตาลโตนดอีกหนึ่งช้อนชา ทีนี้การเริ่มด้วยการที่เราตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำไว้น้อยนิดนึงค่ะ ทีนี้ตั้งน้ำนิดนึงเราก็ใส่กะทิไป ทำเป็นเหมือนหางกะทิค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เครื่องแกงค่อนข้างจะเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงปักใต้นี่ จะไม่ จะออกเหลืองๆและเครื่องแกงภาคกลางก็จะไม่หวานมากค่ะ นะ นี่ค่ะ เราก็ผัดให้หอมนะคะ เราใส่กะทิลงไปนิดนึงปนกับน้ำค่ะ กะทิจะได้หอม ผัดให้หอมเลย นะคะ ง่ายๆค่ะนะแต่ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงตรงการเตรียมลูกตำลึงค่ะ แต่ลูกตำลึงนี่เราไม่ได้ซื้อหามานะคะ เก็บที่บ้าน ก็เก็บให้ดูเมื่อเช้านี้ค่ะ เนี่ยผัดให้หอม ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะใส่ดอกเกลือและก็ น้ำตาลโตนดลงไปได้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถจะเติมกะทิลงไปได้เรื่อยๆค่ะเพื่อผัดให้ มีความหอม แล้วกะทิแตกมันเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อยเฉพาะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะหอมผัดให้หอม การแกงของดิฉันส่วนใหญ่เราจะเน้นให้ เครื่องแกงนี้หอมโดยการผัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ สำหรับกุ้งกับปลากระป๋องเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ ลูกตำลึงลงไปก่อนค่ะ อ่าดิฉันจะใส่ ไม่หมดนะคะเพราะว่าเยอะมากค่ะเราทำเยอะมาก เดี๋ยวลองใส่แค่นี้ดูก่อน ผัดให้เข้ากัน นะคะ นี่ผัดให้หอมเข้ากันเลย ลูกตำลึงเราก็ใส่อีกนิดนึงค่ะ เหลือไม่เป็นไรเหลือเราก็อาจจะไว้จิ้มน้ำพริกได้นะคะดิฉันลองมาเคี้ยวดูแล้วมันมีความกรอบ แล้วก็ขมนิดๆนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ ผัดให้หอม นี่ค่ะ ช่วงนี้เราจะเติมน้ำลงไปแล้วก็เคี่ยวตั้งเคี่ยวไว้เพื่อให้มันเข้ากับ เข้ากับเครื่องแกงนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ส่วนกุ้งกับปลากระป๋องเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เราเปิดฝาเลยนะคะอ่าเดือดแล้ว เราเปิดฝาเลย ช่วงนี้ดิฉันก็จะใส่กุ้งสดแล้วล่ะค่ะใส่กุ้งสดไปเลยค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปเลย แล้วก็ใส่ปลากระป๋องด้วย ปลากระป๋องดิฉันจะตักเฉพาะเนื้อเนื้อมัน ไม่เอาซอสมะเขือเทศที่อยู่ใน ในตัวปลาค่ะ มันมีสี่ชิ้นเองกระป๋องหนึ่งดิฉันก็ใส่ไป ตอนนี้เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคนแล้วเดี๋ยวกุ้งมันจะคาวค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เรามาเปิดดูกันอ่าเปิดฝาดูนะคะ เปิดฝาดูกุ้งสุกแล้ว เราคนได้เลยค่ะ นี่ค่ะคนได้เลย นี่ค่ะ แกงลูกตำลึงค่ะ คือกุ้งเรามีไม่มากดิฉันก็เลยเสริมโดยจากโดยการใส่ปลากระป๋องไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ กุ้งก็เริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะจะใส่กะทิที่เหลือลงไป นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะทิดิฉันใช้ก็ประมาณกล่องกว่าๆค่ะ นะคะกล่องกว่าๆ นี่ค่ะหน้าตาเป็นไงคะ ก็จะได้แกงคั่วลูกตำลึง กับกุ้งสด ของบ้านๆพื้นบ้านจริงๆเลยค่ะแบบนี้ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ท่านใดสนใจแกงก็แกงตามนี้ได้เลยค่ะง่ายๆ ดิฉันลองผิดลองถูกมาหลายครั้งค่ะครั้นจะแกงโดยไม่ต้มเลยนี่มันจะขมแต่ดิฉันกินได้แต่ว่าหลายบ้านก็จะกินไม่ได้ค่ะค่อนข้างขมถ้าวันนอกจากเราจะได้อ่อนจริงๆอ่อนเล็กๆทีนี้มันไม่มีอ่อนหมดเราก็ต้องมาต้มแบบนี้โอเคมากเลยค่ะ นี่ค่ะดิฉันเดี๋ยวดิฉันขอชิม น้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวตักใส่ช้อนชิมก่อนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ความเค็มกำลังดีนะคะ น้ำนี่ไม่ขมเลยค่ะเนี่ยไม่ขมเลยทุกครั้งที่ดิฉันแกงน้ำจะขม เพราะเราทำขั้นตอนคนละแบบแต่แบบนี้ลงตัวเลยดิฉันเลยลง YouTube นะคะ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดบ้านเราค่ะใบมะกรูดฉีกค่ะ วันนี้ใบมะกรูดก็ไม่อ่อนมาก กำลังดีค่ะ เขาบอกใบมะกรูดนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาได้แกงลูกตำลึงข้างรั้วเนี่ยค่ะ กับกุ้งสดอร่อยอร่อยเมนูนี้สุดยอดเลย นะคะมาทำทานกันนะคะง่ายๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ขอชิมลูกตำลึงดีกว่านะคะ นี่ค่ะลูกตำลึงพร้อมน้ำเนี่ยค่ะ นะขอชิมเลย รสชาติเมื่อกี้ดิฉันก็ชิมแล้วกำลังดีนี่เรามาดูเวลาเราทานพร้อมกับ ลูกตำลึงนี่จะเป็นยังไงนะคะ อร่อยค่ะ จะมีความขมนิดนิดนิดมากเลยน้อยมาก ก็คล้ายๆกับพวก มะระนี่แหละค่ะ แต่อร่อยค่ะกรอบอร่อย อยากเชิญชวนให้แกงทานกันนะคะ ลูกตำลึงมันก็คล้ายแตงกวาแต่ความขมมีขั้นตอนก็ต้องทำตามดิฉันนี่แหละค่ะ ทดลองทำมาหลายรอบแล้วทำอย่างนี้สุดยอดเลยค่ะ นะเป็นยาระบายอย่างดีเลยเนี่ยค่ะ ยาระบายอย่างดี มาทำทานกันนะคะอาหารแบบบ้านๆพื้นบ้านเราแต่อร่อยสุดยอดค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดทุกคนนะคะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย Sopin ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ